กราบสวัสดีพี่น้องวันนี้ก็ฟอกเก้าช่องลิสาอุบลจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ย วันนี้ใส่สินให้กับพี่น้องเด้อวันนี้ วันนี้กะ ซื้อของตลาดมากินคือเก่าพี่น้องเลิกคำ ขี้ข้านเฮ็ดอิหยังดอกอืม แต่สิบ่ลงคลิปก็คือฮอดโม คือฮอด เอฟ ซี ค่ะพี่น้อง นี่ได้อันปลาหนึ่งได้พี่น้องเด้อ นึ่งปลามานะคะไม่ได้ไปท่าอยู่ตลาดให้เบิ่ง ปลานิ่ม ตัวนี้แปดสิบบาทค่ะพี่น้อง โอ้ แปดสิบบาทนะจ๊ะ เห็นบ่ อ่ะให้พี่น้องดู ปลานิลนะคะปลานิลว่าเป็นปลาหัวข้างดำด้วยจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ปลานิล กินกับ หมักน้ำลูต้มหมักน้ำต้มกับพี่น้องซื้อหมักน้ำมาต้มเอา หมักน้ำต้ม กะหล่ำ บักน้ำต้มต้มบักน้ำครับพี่น้องมันกินแบบอาหารกินคลีนเล็กน้อยพี่น้อง กะหล่ำต้มบรอกโคลีต้มพี่น้อง กินง่ายๆมันนี่ไม่กินยาก กินในระบบขับถ่าย เดี๋ยวพี่น้องเด้อไปจะกินนี่ซาบนมากินน้ำจิ้มซาบนด้วยจ้า น้ำจิ้มเพื่อกระหายน้ำจิ้มนี้มาพี่น้องได้สิซีเมืองว่า มันสิแซ่บบ่ คำว่าใส่น้ำส้มสายชูมันสิแซ่บอยู่ นี่สิโมโมน้ำจิ้มแจ่วค่ะบ่จัก น้ำจิ้มซีฟู้ดมันมา จิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มแจ่วข่อย น้ำจิ้มแจ่วรินสาวอุบลพี่น้อง พริก ผมมีตอนเสียดายแต่ว่ามีตอนปลาแดก ที่มุมมันตอนจับปลาแดกครับเนาะ มามาเด้อพี่น้อง มากินข้าวกับรินสาวอุบล ไม่ให้กินบ่เท่าเจ้า นุ้ยมองกว้างแล้วพี่น้องปลากับตัวใหญ่ ว่าข้างล่างก็ได้ดอก เบิ่งพี่น้อง น้ำจิ้มแจ่ว ซีฟู้ดลองเบิ่ง โอ้ยแสบไปซีฟู้ด สูตรแจ่วข่อยบ่ได้ โอ้ มากินปลากันพี่น้อง อันนี้ขิงนะพี่น้องเด้อเนี่ย เขาเอาขิงมาใส่ให้พ่อ จะกินอยู่บ่ผัวขิง พี่น้อง ห่อนห่อนอยู่ได้ซื้อมาเนี่ย โอ้ อื้อหือ ผักกับห่อนพี่น้องเอ้ย กินซีฟู้ดลองเบิ่ง บ่สวงเลย ซีฟู้ดก็แซ่บ บ่เข้มข้นทอน้ำจิ้มปลาร้าเนาะ เออ เฮ็ดแบบนี้เบิ่ง บ่ฮู้ว่าปีใหม่สิมีเครื่องของให้กินให้พี่น้องเบิ่งบ่บ่พี่น้องเด้อบ่ได้เมื่อบ้านเด้อพี่น้องเด้อปีใหม่ ปีใหม่เฝ้าแคมป์จ้า ปีใหม่เฝ้าแคมป์เด้อจ้าเด้อ อืม แซ่บ ที่เวียดมาหังแซ่บพี่น้อง อร่อยดี ช่วงนี้พระเอกบ่ค่อยได้เข้ากล้องนะพี่น้องช่วงนี้ <laughs> พระเอกเพิ่นอันนี้เพิ่น มีโลกส่วนตัวเพิ่นอยู่ช่วงนี้ มักน้ำ อืมกินง่ายไปได้พี่น้องฮ้อน มักน้ำก็ได้ อีกสามเดือน สิพาไปสปป.ลาวพี่น้อง สิบถ่ายคลิป การวิถีชีวิตสปป.ลาวใช่ไหมสิการ การใช้ชีวิตที่สปป.ลาวใช่ไหมสิ แซ่บ ปลานิลหวานหวานพี่น้อง แต่ว่าปลานิลเป็นปลานิลใหม่อยู่ หนึ่งใหม่ แต่ว่ามันปลานิลตายเนาะ จำแจ่ว แบบนี้ยังแซ่บ พี่น้องเอ้ย อืม แซ่บหลาย กินคิงแซ่บ นับมือนับเว้นนะจากเมื่อบ้านเนาะ อยากไปสปป.ลาว ไปเที่ยว สงกรานต์ครับ ปลาหวานเนื้อหวาน ปลาเนื้อหวานจะดี สมกับความสดอยู่หรอก อืม แซ่บ มากๆ อืม ผมบอกว่าโดนยังห่อนอยู่พี่หน่อย อืม แซ่บหลายอ่ะ อืม พี่น้อง คลิปหน้าเด้อ นี่สาวไปสร้างขับปุ่นมาแล้วพี่น้อง ขับปุ่นแห้งสร้างมาแล้ว ที่สาวบนศูนย์ว่าขับปุ่นอยุ่ในตลาดมันมาเห็ดเวลาเฮาย่ำหรือเวลาเฮาอันเฮ็ดตามมันมุนพี่น้องว่าเป็นเส้นเลยไปสร้างขับปุ่นแห้งมาเด้อพี่น้องมาเฮ็ดเดี๋ยวมื้อหน้าสิได้เฮ็ดตำขับปุ่นใหม่พี่น้อง เฮ็ดตอนต้มพร้อมพี่น้อง ตอนต้มก็สิเฮ็ดให้เบิ่ง ว่ามันสิเหนียวส่ำใด สั่งมาแล้ว แถมสองสองซองบ่แถมมา เผ็ดอยู่ตัวนี้พี่น้อง วางสิบ่เผ็ด อืมแซ่บแซ่บแซ่บ อืม แจ่ว เอาละพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้องมัน มาหอดสุดท้ายพี่น้องเนาะนี่ขอสาวบนขอขอบพระคุณพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้ที่ให้กำลังใจผู้ที่คอมเมนต์นะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามติดตามไว้พี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ลินสาวบนเฮ็ดคลิปนะพี่น้องนะ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วอืมพอไม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ปลานิ่น เหลือให้ผัวกินกับพี่น้อง กินต่อ เผ็ดด้วยนะพี่น้องน้ำพริกน้ำจิ้มก็ได้พอไม่คลิปหน้านะคะ บายเทื่อค่ะ